ลองดูภาพนี้สิ มีจุดสีดำ สิบสอง จุดตรงนี้ ใช่แล้ว จุดเหล่านั้นมีอยู่จริง แต่สมองของคุณจะคอยลบจุดเหล่านี้ออกจากการมองเห็นรอบๆ เมื่อคุณเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง เมื่อรวมกับจุดบอดที่ค่อนข้างใกล้กับจุดกึ่งกลางของระยะการมองเห็นของคุณ ซึ่งอยู่ด้านข้างห่างออกไปเล็กน้อย ในจุดที่เส้นประสาทตาเข้าสู่ตาของคุณ ทำให้คุณพลาดจุดเหล่านี้ไป หากคุณมองภาพลวงตานี้ด้วยตาข้างเดียว คุณอาจเห็นจุดน้อยลงในคราวเดียว ดูเหมือนว่าหลุมดำนี้กำลังขยายตัวเข้ามาหาคุณใช่ไหม แต่ในความเป็นจริง ภาพนี้ไม่ได้เคลื่อนไหวเลย แค่สมองของคุณส่งภาพกลับมาเพื่อคาดเดาว่าคุณจะเห็นอะไร คนส่วนใหญ่ที่ดูภาพลวงตานี้จะเห็นรูปร่างที่ขยายใหญ่ขึ้น แล้วคุณล่ะ แสดงความคิดเห็นด้านล่างได้นะ ภาพลวงตาถัดไป วงกลมสะกดจิต นี่เป็นเพียงกลอุบายทางเรขาคณิต วงกลมสีขาวดูเหมือนจะก่อตัวเป็นรูปวงกลมที่กลิ้งไปรอบๆด้านในของเส้นรอบวงของวงกลมสีแดงที่ใหญ่กว่า แต่เนื่องจากเป็นภาพลวงตา คุณคงจะรู้แล้วว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น วงกลมสีขาวทั้งหมดกำลังเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง แต่เนื่องด้วยจังหวะเวลา การเคลื่อนไหวของพวกมันจึงสร้างภาพลวงตาว่าพวกมันกำลังเคลื่อนที่เป็นวงกลม เราอาจกล่าวได้ว่านี่คือภาพลวงตาสองแบบในภาพเดียว โดยมีสิ่งน่าทึ่งสองอย่างซ่อนอยู่ จุดต่างๆอาจดูเหมือนเปลี่ยนสีหรือหายไปเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณมองไปทางไหน คุณเพียงแค่มองตามจุดสีเทาอ่อนไปรอบๆ หรือจ้องที่ไม้กางเขนตรงกลางสักครึ่งนาที แล้วคุณจะได้สัมผัสกับภาพลวงตาหลายแบบของการออกแบบนี้ ภาพลวงตาเกี่ยวกับตัวเลขนี้ทำให้ชาวเน็ตงุนงงอย่างมาก เมื่อมีคนถามว่าผู้ใช้งานจะมองเห็นตัวเลขได้กี่ตัว แท้จริงแล้วเมื่อมองดูครั้งแรก ดูเหมือนจะมีเพียงสามตัวเท่านั้น แต่ยิ่งคุณจ้องมากขึ้นและเข้าใกล้หน้าจอมากขึ้นเท่าไหร่ ตัวเลขก็ยิ่งปรากฏมากขึ้นเท่านั้น โดยรวมแล้วมีตัวเลขทั้งหมดเจ็ดตัวในภาพนี้ เขียนความคิดเห็นของคุณมาได้นะว่าตัวเลขเหล่านี้คือเลขอะไร ภาพลวงตาม้าหมุนทำให้ทุกคนสับสน คำถามคือม้าหมุนไปทางไหน แม้ว่าผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจำนวนมากจะคิดทฤษฎีเกี่ยวกับคำตอบที่ถูกต้องไว้ แต่ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าคำตอบใดถูกต้อง โอ้ ภาพต่อไปนี้เป็นผลงานระดับแนวหน้าของโลกแห่งภาพลวงตา คุณคงคุ้นเคยกับภาพ Starry Night ของแวนโก๊ะกันแล้ว แต่ด้วยเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ คุณสามารถทำให้ภาพวาดชิ้นนี้มีชีวิตขึ้นมาได้ ก่อนอื่นเลย ให้จ้องไปที่ภาพที่กำลังหมุนด้านบนนี้สักครู่ จากนั้นให้เคลื่อนสายตาไปที่ภาพวาดด้านล่าง ว้าว ภาพที่มีชื่อเสียงเนี้ยมีชีวิตขึ้นมาด้วยการหมุนและการเคลื่อนไหว นี่เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมเลยว่า สมองของเราเนี่ยสามารถบิดเบือนภาพได้อย่างไร โดยขึ้นอยู่กับว่าดวงตาของเราปรับตัวเข้ากับสิ่งที่เห็นอย่างไร ลองสังเกตวงกลมที่เคลื่อนไหวอยู่นี้ดูสิ ดูเหมือนว่ามันจะเปลี่ยนสีในขณะที่เคลื่อนที่จากซ้ายไปขวา โดยมีพื้นหลังแบบไล่เฉดสี แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้นเลย วงกลมจะมีเฉดสีเดียวกันเสมอ สิ่งที่เปลี่ยนไปคือสีของพื้นหลังที่คุณเห็นวงกลมนั้น ภาพลวงตานี้ได้ผล เพราะสมองของเรารับรู้สีต่างกันไปขึ้นอยู่กับสิ่งรอบข้าง ว้าว ฉันชอบภาพลวงตาที่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์มากเลย นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของภาพลวงตาที่เราดูเท่าไหร่ก็ไม่พอ ภาพลวงตาที่วัตถุดูเหมือนกำลังเคลื่อนที่ แต่จริงๆแล้วว่าอยู่นิ่งสนิท เช่นภาพลวงตาแบบหมุนนี้ คุณสามารถเรียกภาพลวงตาเหล่านี้ว่าภาพลวงตาทางสรีรวิทยาได้เช่นกัน เนื่องจากเกิดจากการกระตุ้นประสาทสัมผัสของสมองมากเกินไป หลังจากที่ดวงตาของคุณมองเห็นสี การเคลื่อนไหว แสง หรือมิติที่มากเกินไป ข้อมูลมากเกินไปทั้งหมดนี้ทำให้สมองไม่สามารถประมวลผลภาพได้อย่างถูกต้อง ภาพนี้ซึ่งมีการออกแบบคล้ายกระแสน้ำวนสีม่วงและสีเหลืองนั้น ชวนให้รู้สึกเหมือนถูกสะกดจิตอยู่ไม่น้อยเลย แต่ฉันรับรองนะว่าเนี่ยมันไม่ใช่ภาพจิฟหรือวิดีโอแน่นอน มันเป็นภาพนิ่งล้วนๆ การผสมผสานของรูปแบบ ระดับภาพและสีต่างๆ หลอกตาคุณให้คิดว่าภาพกำลังเคลื่อนไหวเมื่อคุณเคลื่อนสายตาดูภาพที่ออกแบบไว้นี้ หากคุณเพ่งความสนใจไปที่ตรงกลางภาพ การเคลื่อนไหวทั้งหมดจะหยุดลง ภาพลวงตาเคลื่อนไหวต่อไปนี้ให้ผลคล้ายกัน การออกแบบใช้ปรากฏการณ์การเคลื่อนไหวผิดปกติ ซึ่งก็คือเมื่อส่วนหนึ่งของเค้าโครงรูปดูเหมือนเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ต่างจากส่วนอื่น เพื่อให้ดูเหมือนว่าภาพกำลังเคลื่อนไหว ในขณะที่ความเป็นจริงแล้ว ภาพนั้นเป็นภาพนิ่งอย่างสมบูรณ์ สมองของคุณหลอกสมองของคุณอีกที เพื่อให้คิดว่าภาพกำลังเคลื่อนไหว เนื่องจากภาพจะกระทบเรตินาของคุณในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเท่านั้น ลองเล่นซ่อนหาดูแม่ ดูภาพลายเส้นแถบที่มากระทบในตากันนี้สิ มันจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาเวลาคุณส่ายหัวแรงๆ จากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง อืม ฉันควรจะเตือนคุณให้ทำอย่างระมัดระวังไหม เมื่อคุณเริ่มทำ ภาพจะเริ่มปรากฏขึ้นท่ามกลางเส้นต่างๆ คุณสังเกตเห็นสัตว์มีขนประเภทไหนบ้าง มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลย ภาพลวงตาของจานหมุนนี้ไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหวแบบจิฟเช่นกัน มันเป็นภาพนิ่ง แม้ว่าล้อจะดูเหมือนหมุนอยู่ตรงหน้าคุณก็ตาม ภาพลวงตานี้เกิดขึ้นได้เพราะวิธีที่ดวงตาของคุณประมวลผลภาพ โดยจะสแกนภาพซ้ำๆ ในขณะที่โฟกัสอัตโนมัติและปรับภาพ อย่างไรก็ตาม มีวิธีทำให้การเคลื่อนไหวหยุดลงได้ แค่เพียงพยายามโฟกัสที่ล้อเพียงล้อเดียวก็พอ ลองดูภาพลวงตาของเกลียวเชือกบิดนี้สิ คุณเห็นเกลียวหรือวงแหวนเรียงกัน ภาพลวงตานี้ได้รับการบรรยายถึงเป็นครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปด เรียกว่าเกลียวเทียม เพราะไม่ว่ามันจะดูเป็นยังไง ในความเป็นจริงแล้วมันคือวงแหวนลายทางเรียงซ้อนกันหลายชั้น ภาพลวงตาต่อไปนี้มีชื่อแปลกๆว่าภาพลวงตาเอบิงเฮาส์ คราวนี้โดยไม่ต้องใช้เวลาคิดมากนัก ให้ลองตอบคำถามว่าจุดสีแดงจุดไหนใหญ่กว่ากัน ระหว่างซ้ายหรือขวา ฉันพนันได้เลย ว่าคุณต้องคิดว่าวงกลมทางขวาใหญ่กว่า ทั้งหมดเป็นเพราะภาพลวงตานี้ขึ้นอยู่กับการรับรู้ขนาดสัมพันธ์ สมองของคุณจะเปรียบเทียบขนาดสัมพันธ์กัน โดยพิจารณาจากจุดที่อยู่รอบๆวงกลม แต่ที่จริงแล้ว วงกลมสีแดงตรงกลางนั้นมีขนาดเท่ากัน ชื่อหนึ่งของภาพลวงตานี้ฟังดูเหมือนภาพลวงตาบนผนังร้านกาแฟ คุณสังเกตเห็นอะไรเกี่ยวกับสี่เหลี่ยมสีเข้มและสีอ่อนที่เรียงกันเป็นแถวๆบ้าง เป็นไปได้มากว่าพวกมันดูลาดเอียงหรือโค้งงอ แต่สิ่งนี้เป็นเพียงภาพลวงตาทางเรขาคณิตเท่านั้น เส้นที่แบ่งแถวนั้นขนานกันและตรง คุณจะว่าอย่างไรบ้างเมื่อพูดถึงความยาวสัมพันธ์ของเส้นสีแดงสองเส้นนี้ ประการหนึ่ง หัวลูกศรและหางลูกศรอาจส่งผลต่อการรับรู้ความยาวของเส้นของคุณ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด ในภาพนี้เส้นถูกขยายออกเพื่อสร้างภาพวาดบนผนังแบบสามมิติ ในโครงสร้างนี้เส้นสีแดงที่มุมไกลๆ ดูเหมือนว่าจะสูงเท่าผนัง และเส้นสีแดงที่อยู่ใกล้ ดูเหมือนว่าจะครอบคลุมเพียงส่วนหนึ่งของผนัง แต่ถ้าคุณมองไปไกลกว่าภาพลวงตาเหล่านี้ คุณจะรู้ว่าเส้นสีแดงทั้งสองเส้นมีความยาวเท่ากัน จ้องไปที่วงกลมที่มีลวดลายตรงกลางภาพนี้ แล้วก็ขยับศีรษะเล็กน้อยสิ คุณอาจจะรู้สึกแปลกๆว่าวงกลมตรงกลางมันเคลื่อนที่แยกจากส่วนอื่นๆของภาพ เนื่องจากมีวงแหวนสีเดียวกันอยู่รอบวงกลม สมองของคุณจึงไม่สามารถละสายตาจากภาพลวงตาของการเคลื่อนไหวได้ นกอินทรีสองตัวนี้ดูเหมือนจะมีสีต่างกันใช่ไหม ไม่จริงหรอก สิ่งที่คุณสังเกตคือเอฟเฟกต์เบโซล สีอาจดูแตกต่างกันขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์กับสีที่อยู่ติดกัน กล่าวอีกนัยหนึ่ง เงาของนกเหล่านี้มีเฉดสีแดงเหมือนกัน แต่เมื่อตัดกับแถบสีเหลืองหรือสีน้ำเงินแล้ว ดวงตาของคุณก็จะรับรู้สีของนกในลักษณะที่แตกต่างกันออกไป สิ่งที่คุณเห็นตอนนี้คือภาพลวงตาของสีข้างเคียง เอาล่ะ บอกฉันหน่อยว่าดวงตาของบ๊อบแคทเป็นสีอะไร ดวงตาซ้ายเป็นสีน้ำเงินอมเขียวอ่อน และดวงตาขวาดูเหมือนเป็นสีเทาใช่ไหม สิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าสีที่อยู่รอบๆวัตถุ สามารถส่งผลต่อการรับรู้สีของวัตถุในสมองของเราได้ ในความเป็นจริง ดวงตาของแมวทั้งสองตัวมีสีเทาสีเดียวกันทุกประการ แต่สีแดงรอบๆตาซ้ายทำให้เรามองเห็นดวงตาเป็นสีน้ำเงินอมเขียว